เรื่อง GIS ข้อดี 1. การจัดและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่ซับซ้อนได้ 2. ช่วยวางแผนและตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อเป็นประสิทธิภาพในโลจิสติกส์และการเส้นทาง 4. สนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน 5. รวบรวมข้อมูลจากหลายแห่งในรอบเดียว 6. ติดตามสถานที่และแบบเรียลไทม์ 7. ใช้งานได้หลายด้านในหลายสาขา 8. จำลองสถานการณ์ในอนาคตได้ ข้อเสีย ค่าใช้จ่ายสูง ค่าใช้ต้องมีความรู้เฉพาะ ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนหรือทันสมัย ปัญหาความเข้ากันได้ของข้อมูล เทคโนโลยีล้ำสมัยส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพ อาจจะละเว้นความเป็นส่วนตัว เสี่ยงต่อการโจมตีทางไซเบอร์ ข้อเสนอแนะ พัฒนาบุคลากรให้เชี่ยวชาญ อัปเดตข้อมูลให้ทันสมัย จัดงบประมาณให้เหมาะสม ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เช็คความปลอดภัยของระบบ สร้างตระหนักรู้ความสำคัญของ GIS เรื่องไกเซอร์ ข้อเท็จจริง ไกเซอร์ คือคำในภาษาเยอรมันที่หมายถึงจักรพรรดิ โดยเฉพาะในราชวงศ์ดีของเยอรมนี เช่น ในช่วงปี 1871 ถึง 1918 เช่น จักรพรรดิวิลเฮล์มที่หนึ่ง และวิลเฮล์มที่สอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญจนกระทั่งใช้คำว่าไกเซอร์มาจากคำว่าซีซาร์ที่ใช้เรียกจักรพรรดิในสมัยโรมัน อารมณ์ความรู้สึกไกเซอร์โดยทั่วไปหมายถึงจักรพรรดิและไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับอารมณ์หรือความรู้สึก แต่ ในบาง บริบทจะสะท้อนถึงความรู้ยิ่งใหญ่การควบคุม หรือความเป็นผู้นำ เช่น ความภาคภูมิใจหรือความทะเยอทะยาน ข้อดีของการมีไกเซอร์ ได้แก่ การนำประเทศสู่ความมั่นคงทางการทหารและ การเมือง การพัฒนาเศรษฐกิจ อย่างรวดเร็วและสามารถลดในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องผ่าน กระบวนการ ทางการเมืองที่ยืดเยื้อ ปัญหาอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคของไกเซอร์ ได้แก่การใช้ อาณาจักร อำนาจเสกที่ อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งกัน ขาดความยืดหยุ่นในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ความเสียจากการขยายจะเกิดไปซึ่งอำนวยไปสู่สำคัญ และการปกครองแบบ ประชาชน คิดสร้างสรรค์ ไกเซอร์ในยุคปัจจุบันอาจจะรวมถึงการ ผสมผสานการตัดสินใจที่ เด็ดขาดและรวดเร็ว การ ระบบประชาธิปไตย การใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการส่ง เสริมมนุษย์และความ ธรรมในสังคม สรุปไกเซอร์จักรพรรดิของ เยอรมนีช่วยระหว่างปี 1871 ถึง 1918 ซึ่งมีอำนาจ สูงสุดในการตัดสินใจทางการทหารและการเมือง การปกครองแบบไกเซอร์มีทั้งข้อดี เช่น ความมั่นคงและการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ก็มีข้อเสีย เช่น การใช้ เบสิกและการขาดความยืดหยุ่นจนกระทั่ง จักรวรรดิยุคหลัง สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เรื่องเหวสมุทร 1 เหวสมุทร หลักการของความอยากได้ไม่รู้จักพอเปรียบเทียบกับท้องทะเลที่ไม่มีวันเต็ม 2. ความ หมายของ เหวสมุทร สัญลักษณ์ของความโลภ การต้องการสิ่งต่างๆโดยไม่เคยพอ 3. ผลกระทบจากการเหวสมุทร สูญเสียสิ่งที่มีความทุกข์ และความว่างเปล่า 3. บทเรียนจากเรื่องความสำคัญของการควบคุมตัวเอง การมีสติและพอเพียง 5. ความเชื่อมโยงกับสังคมไทย การสอนคนในสังคมให้รู้จักพอ ค่านิยมของความแบ่งปัน และการไม่โลภ การเข้าเมืองผิดกฎหมายในสหรัฐอเมริกา ผลกระทบจากการเข้าเมืองผิดกฎหมาย 1. การลักลอบเข้าประเทศ ผู้คนจำนวนมากพยายามข้าม โดยเฉพาะทางใต้ที่ติดกับเม็กซิโก การลักลอบนี้มักเกิดขึ้นผ่านพ้นชายแดนที่มีการควบคุมหรือไม่มีบริการของกลุ่มค้า 2. การอยู่กินระยะเวลาวีซ่า บางคนเข้าสหรัฐด้วยวีซ่าที่ถูกต้องแต่ไม่ได้เดินทางกลับประเทศของตนเมื่อวีซ่าหมดอายุ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการอยู่อย่างผิดกฎหมาย การจัดการการเข้าเมืองผิดกฎหมาย 1. ด้านเศรษฐกิจ ผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายมักทำงานในภาคแรงงานที่ใช้ทางทักษะต่ำ เช่น การเกษตร การก่อสร้าง หรือการบริการ แม้ว่าจะช่วยเติมเต็มความต้องการแรงงานราคาถูก แต่บางครั้งก็ถูกมองว่าแย่งงานจากประชาชนในประเทศ ค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการจัดการ เช่น การควบคุมพรมแดน การบังคับใช้กฎหมาย และการสนับสนุนด้านบริการสาธารณะ 2. ด้านการสังคมและวัฒนความมั่นคง การลักลอบเข้าประเทศ ยาเสพติด และมีปัญหาด้านเศรษฐกิจ ชุลมุน เช่น ผู้ลักลอบเดินทางอาจจะถูกเข้ารัฐเอาเปรียบจากกลุ่มค้า มนุษย์ การจัดการและนโยบายการเข้าเมืองผิดกฎหมาย 1 การ สืบทราบพรมแดน สหรัฐลงทุนอย่างมากใน ระยะ ระบบตรวจสอบพรมแดน เช่น การสร้างกำแพง การใช้โดรนและเทคโนโลยีการเฝ้าระวัง 2 นโยบายตรวจคนเข้าเมือง การเพิ่มบทลงโทษ สำหรับนายจ้างที่จ้างแรงงานผิดกฎหมาย 3 ความร่วมมือระหว่างประเทศ สหรัฐอเมริกาทำงานร่วมกับประเทศ ต้นทางของผู้ลักลอบเข้าเมือง เช่น เม็กซิโกและประเทศใน อเมริกากลาง เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนและความรุนแรงซึ่งเป็นเหตุ หลักที่ทำให้คน อพยพ เรื่องการขยายตัวของเมือง การเงินและธุรกิจ การขยายตัวของเมืองการเงินและธุรกิจจาก ปัจจัยหลักได้แก่ พัฒนาหน้าโครงสร้างพื้นฐานความมั่นคงและ ดิจิทัล นโยบายสมัยนี้ เช่น เขตเศรษฐกิจพิเศษ และความเชื่อ การลงทุนและการตั้งเศรษฐกิจข้ามชาติส่งความ ผลกระทบให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการจัดงานและ เพื่อบทบาทของเมืองใน เวทีโลก แต่ยังต้องจัดการกับปัญหาความเหลือ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การเมืองการปกครอง การเมืองการปกครองคือการ กระบวนการจัดการ อาณาจักรในการ บริหารประเทศซึ่งมีองค์ ประกอบสำคัญได้แก่ โครงสร้าง อาณาจักรเช่นระยะ ระบบทางการเมือง เช่น การเลือกตั้งและการออกกฎหมาย ประชาชนและกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญที่เป็น ทั้งนี้และนี้การปกครองกลางที่มีประสิทธิภาพต้องโปร่งใส ยุติธรรม และเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ การสื่อสาร การสื่อสารคือการระบบการถ่ายทอดข้อมูลหรือความคิดจากผู้ส่งไปยังผู้รับผ่านช่องทางต่างๆ โดยมีองค์ประกอบสำคัญ เช่น การตอบรับ การสื่อสารแบ่งได้หลายประเภท เช่น การสื่อสารระหว่างบุคคล การสื่อสารกลุ่ม และการสื่อสารมวลชน มีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจ ความผูกพัน และสนับสนุนทางการทำงานหรือการตัดสินใจในสังคม